ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ใน ช่องของ เพาะ ปลูกผักเพราะฮักสุขภาพเนาะ เพราะว่าข้อยได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เมื่อก่อนข้อยใช้ชื่อช่องเป็นอัน ชีวิตในต่างแดนของน้องไก่ Channel แล้วข้อยก็ เปลี่ยนอีกเนาะ เพราะว่า ชื่อช่องกับชื่อที่ว่าคอนเทนต์หรือว่าวิดีโอที่ข้อย ทำมาหั้นบ่ตรงกันกับ <laughs> ชื่อช่องหั้นน่ะเนาะ แล้วก็เปลี่ยนมาอีกพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนมา ใส่ว่า Lifestyle by Italy Italy หั้นน่ะเนาะ ตัวนั้นข้อยก็คิดว่า อืม ชื่อช่องน่าจะ แบบค้นหายากยากหน่อยหนึ่งหั้นนะ ข้อยก็เลย ทำการเปลี่ยนใหม่มาใส่ชื่อว่า ปลูกผักเพราะฮักสุขภาพเนาะ เพราะว่า วิดีโอต่างๆนานาข้อย ส่วนหลายข้อย ข้อยทำสวนผักหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกผัก ดูแลผัก รดน้ำผัก หว่านเบี้ยผักต่างๆหั้นนะ ปลูกผักชนิดต่างๆหั้นนะ ข้อยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นช่องนี้ ปัจจุบันนี้ก็ชื่อ ชื่อ ชื่อช่องก็ ปลูกผักเพราะฮักสุขภาพ เดี๋ยวข้อยจะพาไปชมผลผลิตหรือว่า ผักต่างๆที่ข้อยปลูกหั้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปชมกันเลยเนาะ ไปเลย พ่อแม่พี่น้องนี่คือ ระเบียงสวนผักของข้อย ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านเนาะข้างในบ้าน แต่โชคดีที่ว่ามีระเบียงให้ข้อยปลูกผักกินเนาะ บรรยากาศท้องฟ้าท้องฟ้างามแรงพ่อแม่พี่น้อง ดอกไม้ก็บาน บานหลายคักงามงาม ตัวนี้ข้อยปักชำกิ่ง มีแต่ดอกงามๆพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า จะ ออกดอกช่วงที่ว่าอั่น มีแสงเนาะ นี่ดอกสีเหลืองมีแต่ดอกงามๆ อื้องามคัก ดอกสีเหลืองแล้วก็ ตัวนี้มันสีหยังสีชมพู สีชมพูอ่อน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายคือ อืมสีหยังนี่นะข้อย ข้อยคิดบ่ออกแหม แต่ว่างามแรง ตัวนี้เป็นดอกไม้ที่ว่าแฟนข้อยเอามาใหม่ หมู่เพิ่นให้มา แต่ว่าตัวนี้ถ้าใหญ่ขึ้นมางาม ตัวนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ของข้อยเนาะ แล้วก็มา มาเบิ่งสะระแหน่นำกันพ่อแม่พี่น้อง ข้อยตัดไปมื้อวานนี่ ข้อยตัดไปใส่ลาบ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ข้อยคิดว่าน่าจะเป็นสะระแหน่ของอั่น คนประเทศอิตาลีหั้นนะ ข่อยบ่ค่อยมักปานใดเพราะว่ารสชาติออกคือแบบหืนๆนี่นะพ่อแม่พี่น้อง ข่อยเลยบ่ค่อยกินค่ะแต่ว่าข่อยปลูกเนาะ ข่อยมักปลูกหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง โตที่ข่อยบ่กินข่อยก็ปลูกเนาะเพราะว่าข่อยอยากเห็นผลิผลผลิตแล้วก็อยากเห็นแบบ ช่วงที่เขาเติบโตแล้วก็งามขึ้นมาหั้นนะ ตัวนี้จะเป็นสะระแหน่คือบ้านเฮากินแบบบ้านเฮาเลยตัวนี้ข่อยมัก ข่อยจะเก็บตัวนี้ไปกินตลอด ถ้าเสียงดังแบบ วือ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 หั่น เสียงรถพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าติด บ้านกับระเบียงนี่ติดกับอันถนนเนาะ มะเขืองามแฮง กำลังจะโตพ่อแม่พี่น้องอีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็จะเข้าฤดูหนาวแท้ๆแล้วถ้าตายข่อยก็จะเสียดายแฮงเนาะเพราะว่างามแล้วก็ดก อืม แต่ก็ได้เก็บไปกินหลายรอบแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ ข่อยหาแล้วข่อยบ่เห็นเพราะว่าน่าจะเป็น อันอิหยัง ขี้ของอันแมงบงหั้นนะแมงบงคืบน้อยๆหั้นนะ มักมาอยู่กองใบมะเขือนี่เด้ข่อยเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยข่อยไปเอาอันกรรไกรมา ตัดก่อนเพราะว่าข่อยเห็นข่อยจะฆ่าเลยพ่อแม่พี่น้องถ้าปล่อยไว้ก็ มื้อหน้าก็จะแพร่ มีไข่แล้วก็แตกลูก ขึ้นมาอีก ข่อยหาตลอดเนาะ แต่ ตัวใดข่อยเห็นข่อยก็จัดการไปตัวใดข่อยบ่เห็นข่อยก็ จำเป็นต้องปล่อยไปหั้นแหละนี่เด้พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ อ่ะ ใบปกปิด นี่ ตัวแมงบง บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะเพราะว่า <laughs> สีเป็น สีเดียวกันกับมะเขือหั้นนะเนี่ย ข่อยจัดการไปแล้ว บางตัวก็ตัวใหญ่ใหญ่ หาเช้าหาแลง นำมะเขือ ผู้ใดปลูกมะเขือกะ มันสังเกตเบิ่งเนาะค่ะแบบว่ามีใบเป็นหูเป็นหูหั้นนะ เพราะว่าแมงบงพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้มักพริกข่อยจะทันได้กินหรือบ่พ่อแม่พี่น้องมักพริกขี้หนูเพราะว่า ข่อยย้านบ่ทันอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้ว ถ้าบ่ทันนี่พ่อแม่พี่น้องใบเป็นหูเป็นรูแบบนี้เปิดเบิ่งเนาะถ้าเปิดเบิ่งก็จะเจอน้องแบบนี้แหละ นี่ จะตัดทิ้งแบบนี้เลย ถ้าปล่อยไว้ก็จะแตกขึ้นมา แตกไข่ แตกไข่ แดดฮ้อนหลายแฮง เนื้อผักต่างๆข้อยก็มีแต่แมงบงแล้วบัดนี้ก็เป็นผักเนาะ ดูฝีมือแบบนี้ข้อยหาต่อ นี่เด้ตัวน้อยน้อย เดี๋ยวพามาเบิ่งเพราะว่าหนึ่งมาสาเหตุที่ว่าไข่ของเขาเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนข้อยหาบ่เจอหั้นนะ นี่เด้ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องตัวน้อยน้อย ตัวนี้ก็มาจากไข่หั้นแหละถ้าเราบ่ฆ่าหั้นนะเราบ่กำจัด ไข่ของเขาเขาจะแตกเป็นโตแล้วก็เป็นโตแบบนี้แล้วก็ลามไปทั่ว ต้องหาต้องตีเบิ่งตลอดนี่เด้กระโตหนึ่งตัวน้อยๆเข้าบ้านลูกเข้าบ้านฮ้อนนี่ เข้าบ้าน น้อยๆหนึ่ง แดดฮ้อนแฮงข้อยคิดว่าตอนแลงข้อยจะ มาหาต่อเนาะ เดี๋ยวตอนแลงข้อยจะมาหาแมงบงต่อ ตัวนี้ก็เป็นผักของข้อยเนาะผักกาดตีนมีงามแฮง ตัวนี้ผักกาดเขียวเนาะตัวนี้ก็เป็นพุ่มมะเขือเบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้องใบมะเขือข้อยเป็นหูจะปองจะแปงน่าจะเป็นแมงบงตัวนี้แหละ เดี๋ยวตอนแลงแดดอ่อนๆข้อยจะมาหาอีก ตัวนี้ก็มะเขือตัวนั้นเป็นเครือเขียวตัวนี้เป็นเครือขาวแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวข้อย ให้เบิ่ง จอข้าวแบบนี้ตัวนี้ผักข้อยลงเมื่อวานนี่ ผักสลัดกับผัก กาดขาวก็ใหญ่ ส่วนตัวนี้คือส้มเปลือกเนาะ ติดลูกแห้งส้มเปลือกตัวนี้นะ ดกแห้งเพราะว่า ข้อย ให้วิตามินหั้นนะ เดี๋ยวรอบหน้าข้อยจะ พามาเบิ่ง สูตรวิตามินที่ว่าข้อยให้เนาะ ที่ว่าให้ผลไม้ติดลูกดก แล้วก็ บำรุงรากของเขาแล้วก็จะงาม มันมีแต่ลูกพ่อแม่พี่น้อง หลายคักสตรอเบอรี่ตัวนี้จะเป็นเครือขึ้นมา เป็นเครือเนาะแต่ว่าแฟนข้อยก็เลยตัดตัดตัดเอามาปลูกแบบนี้นะก็แตกขึ้นมาใหม่ ส่วนตัวนี้คือผักแพรวงามแฮงพ่อแม่พี่น้องงามคักงามแน่ ดอกมะเขือนี่แตกขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวนี้จะเป็นผัก อีตูหรือว่าแมงลักค่ะนะ แล้วก็ผักชีไทย ผักชีไทยรอบนี้ ขึ้นบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ข้อยก็ลงไปหลายอยู่แต่ว่าบ่ค่อยขึ้นเนาะอากาศเริ่มเย็นแล้ว ตัวนี้ก็หมักหุ่ง เดี๋ยวปีนี้ข้อยจะหาวิธีแบบ หาแบบทุกวิธีทางที่ว่า เฮ็ดให้ต้นมะฮุ่งต้นนี้บ่ตายหนาวหั้นนะ ตัวนี้ก็งามแฮงหมักพริก หมักพริกตัวนี้บ่ค่อยเผ็ด บ่ค่อยเผ็ดปานใดพ่อแม่พี่น้อง ส่วนแก่นแตงโมนี่ข้อย ลงแก่นไปหา สี่ห้าเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องได้ประมาณเท่านี้แหละ เพราะว่า บ่ค่อยแตกตัวแตกก็แตกขึ้นมาตัวแตกสาก็ จะขึ้นตามหลังแบบนี้นะ มาเบิ่งตัวนี้ผักปังงามแฮงพ่อแม่พี่น้อง แห้งเด็ดแห้งแตกเบี้ยผักสลัดของข่อย เบี้ยผัก งามแฮงข่อย บ่มีบ่อนปลูกหรอกข่อยหว่านหลายแต่ว่าข่อยบ่มีบ่อนปลูกแล้วเต็มหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ข่อยเสียดายแฮง เดี๋ยวจะหาบ่อนปลูกอีก ตัวนี้ก็ผักแพรวข่อยย้ายจาก ภูมินี่มาปลูกนี่อีกเนาะ ส่วนตัวนี้ เบี้ยอันผักอีตูหรือแมงลัก ตัวนี้ข่อยบ่ได้หว่านเพราะว่าข่อยปลูกตัวนี้นี่ ไอ้เมล็ดของเขาตกมาจากต้นเนาะตกมาแล้วก็กระเด็นไปทั่วเวลาฝนตกนะแล้วเขาก็แตกขึ้นมา ตัวนี้ก็ ข่อยบ่ได้หว่านข่อยหว่านเคยหว่านไปแต่บ่ออกจักเทื่อแล้ว ก็เลยแตกขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันเมล็ดผักกาดกาดแบบใดข่อยก็บ่ฮู้แล้วข่อยลืมแล้ว กวางตุ้งบ่ กวางตุ้งดอกตะไคร้นี่ ตะไคร้นี่ก็ได้ปลูกลาสาเพราะว่าช่วง ช่วงที่ว่า เริ่มเข้าหน้าร้อนเขาจะบ่มีตลาดมาขายเนาะข่อยหามีบ่งามบ่งามพ่อแม่พี่น้องข่อยก็เลยบ่ซื้อซะ บัดนี้พอใกล้จะมาช่วงหน้าหนาวแล้วเขาจัดตลาดอีกรอบหนึ่งก็เลยเห็นงามข่อยก็เลยซื้อมาปลูก จักสิรอดหนาวตายหนาวหรือบ่ผักปังน่ะ งามคักงามแน่ มักละ มังละ ออกลูกให้ได้กินเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง ลูกบลุดตุดติด ยังบ่ทันใหญ่เนาะ ย่างเข้ามาหอมผักอีตู หอมหอมหอมคักหอมแน่หอมผักอีตู เดี๋ยวพามาชม โอ้ นี่แตกลูกขึ้นมาเรื่อยๆ มังละ แล้วก็ นี่ ตำแจ่วป่นปลาแล้วก็เก็บหมักละไปลวก แห้งละ กล้องข้อยคือมัวแท้บัดนี้ งามแฮง กลิ่นหอมผักอีตู เตะจมูก ซุยซุย